สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดกันเรื่องดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ พี่แมงป่องของเรานะคะ ว่านะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกจ้านะจ๊ะชาวพิจิกดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ แต่ราศีความแม่นยำจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่การดูดวงนะคะ การเปิดไพ่ยิปซีนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ดูโดยมวลรวมแล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ค่ะนะคะ แอดไลน์นะคะ มาสเตอร์ฟ้า แปดแปดแปด จ้ะนะจ๊ะ ดูดวงส่วนตัวค่ะนะคะ ออนไลน์ค่าครู ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะ เจอตัวจริง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะ เอาละค่ะนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ว่าตัวตนของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ตัวตนค่ะ Ace of Cups ค่ะนะคะ จะมีโชคมีลาภ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คนที่ยังหุ่นไม่สวยอาจจะลุกขึ้นมานะคะทำอะไรให้ตัวเองดูดีค่ะนะคะอาจจะทำ YouTube เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ลุกขึ้นมา ทำเอ่ออะไรที่เป็นการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญ ตนุมีโชคจ้ะนะจ๊ะ ตัวตนมีโชคตนุคือตัวตนเนาะนะคะ กระดุมพระนะคะ การเงินเงินสดนะคะ โอ้ Ace of Swords นะคะ บอกได้เลยค่ะนะคะ Ace of Wands ไม่ใช่ Ace of Swords นะคะ จะมีโปรเจกต์มีงานใหม่ๆนะคะ เกิดโปรเจกต์ใหม่ๆ ปิ๊งไอเดียต่างๆนะคะ ที่มันจะทำเงินได้นะคะ เป็นแนวทางที่จะทำให้มีเงินสดเข้ามาวิ่งในวิ่งในสภาวะการเงินในช่วงโควิดนี้นะคะ ชาวพิจิกนะคะ จะมีเงินเพิ่มขึ้นค่ะนะคะ สหัชชะนะคะ เพื่อนฝูงนะคะ ในวงงานนะคะ ให้โชคให้ลาภเดี๋ยวเพื่อนฝูงในวงงานช่วย support เรื่องงานนะคะจากที่หมางเมินห่างเหินไปนะคะ เพื่อนร่วมงานไม่ค่อยดี พอเดือนพฤษภาคมปุ๊บนะคะ บอกได้เลยนะคะ คนชาวราศีพิจิกจะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนนะคะ คนรอบข้างคนรอบตัวเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ พันธุญาติพี่น้องนะคะ บอกได้เลยค่ะนะคะ ให้มันเหมือนเหมือนเหมือนอยู่คนเดียวอะค่ะ The Hermit นะจ๊ะ เหมือนแบบอยู่แบบนักบวชอะเออนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถือศีลวิปัสสนากรรมฐานหลังจากกลับกลับจากงานไปแล้วไม่ต้องไปปฏิสัมพันธ์กับใครมากนักนะคะ พยายามอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะคะ แล้วท่านจะมอบสิ่งดีๆให้กับเราได้เสมอๆค่ะนะคะตนุกรุภาสัจจพันธุบุตตะจ้าเราจะมาดูเรื่องบุตตะนะคะ บุตตะหมายถึงลูกหลานบริวารหรือว่าการงานใหม่ๆเนาะนะคะ บุตตะเป็น Queen of Cup นะคะ ดีงามเจ้าค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุตตะงานการใหม่ๆ หรือว่าเพื่อนฝูงใหม่ๆนะคะ บริวารลูกน้องนะคะ เข้ามาส่งเสริมตัวตนนะคะ ให้ให้มีความ ให้ชาวราศีพิจิกได้ชื่นอกชื่นใจอะค่ะนะคะ น่าจะเป็นมิตรมากกว่าแต่ก่อนนะคะ อรินะคะสิ่งที่เป็นคู่ ที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจก็คือเรื่องงานก็จะมีความกังวลเรื่องงานนะคะแต่ถามว่าเยอะไหมไม่นะคะ งานที่ทำอยู่นะกังวลไปเองค่ะนะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะนะคะค่อยๆทำค่อยๆคิดนะคะ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำอย่าไปวิตกกังวลกับอะไรมากค่ะนี่มันคือชีวิตค่ะ this is life นะคะเอ่อตนุกดุมพระสัชชาพันธุบุตตะอลิปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่สัญญาเนาะ The Chariot ค่ะนะคะเออถ้าหากแฟนไปแอบมีคนอื่น มีรักซ้อนซ่อนเงื่อนครั้งนี้เราลุกขึ้นมาต่อสู้เราจะได้แฟนเรากลับมานะคะหรือ The Chariot แปลว่าอะไรแปลว่าคู่ค้าคู่สัญญาจากที่ ไปเข้าสนามรบ ว่าโอเคยื่นซองประมูลตอนแรกจะตกอยู่แล้วนะมาคราวนี้ ชนะได้เป็นผู้ถูกเลือกนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าดีงามค่ะปัตตานีเนาะมรณะภพนะคะ Queen of Swords นะคะเรื่องของความดื้อรั้นของตนเอง ลดลดทิฐิลงมานิดหนึ่งนะชาวราศีพิจิกเนาะบางทีแบบเชื่อมั่นตัวเองเชื่อได้แต่ถ้าเชื่อมากเกินไปเป็นเป็นอริกับบุคคลอื่นนี่ก็ไม่ดีเนาะถอยถอยความเป็นตัวตนลงมานิดหนึ่งค่ะนะคะอยู่ในความอะไรที่มันเกินไป มากเกินไปน้อยเกินไปไม่ดีทั้งนั้นเอาให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ สุภะสิ่งที่ดีงามหรือคนแดนไกลนะคะก็คือเรื่องอะไรคะเรื่องกระดูกนะคะ เรื่องของหมอยานะคะเพราะฉะนั้นจะขายยาขายอะไรเกี่ยวกับสุขภาพถือว่าดีค่ะนะคะสุภาพนะคะกัมมะค่ะหน้าที่การงานค่ะนะโอ้ยดีงามค่ะนะคะ งานเด่นดังปังมากค่ะจะได้รับการโปรโมทถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงของโควิดก็ตามนะคะงานจะดีมากค่ะนะคะเออลาภะลาภผลความสำเร็จค่ะนะคะต้องออกไปต่อสู้จ้ะนะจ๊ะไพ่ใบนี้อยู่เฉยๆไม่ได้จ้ะอยู่บ้านไม่ได้ตังค์ ออกไปพบปะพูดคุยผู้คนแต่ช่องทางทางหนึ่งตอนนี้มีทางให้เลือกก็คือออนไลน์นะคะการจะนำตัวเอง source message ไปสู่ channel นะคะ channel คือช่องทางนะคะไปสู่ receiver นะคะถ้าใครอยากจะเรียนทฤษฎีการสื่อสารนะคะ รับสอนส่วนตัวค่ะนะคะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสอนทฤษฎีการสื่อสารนะคะและสอนไพ่ยิปซีให้นะคะออนไลน์จ้ะนะจ๊ะสอนจับมือจนเป็นเลยจ้ะนะจ๊ะอ้าวินาศนะอัตใบใบสุดท้ายจ้ะนะคะโปรโมทงานตัวเองเนาะ วินาศนะก็คืออุปสรรคปัญหาที่ตัวเองคิดว่ามันเป็นปัญหาค่ะ คนเราจะมีทางรอดนะคะต้องไม่เห็นว่าปัญหาคือปัญหาค่ะนะคะ ทุกอย่างอะค่ะคนที่เขา success นะคะ ในระดับมวลมวลใหญ่ๆนะอย่างเจ้าของเทสลาใช่ไหมเขาชื่ออีลอน มัสก์ใช่ไหม เขาเปิดประตูนี้ออกไปค่ะไม่มองปัญหาคือปัญหาค่ะนะคะ ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นปรับทัศนคติตัวเองใหม่ชาวพิจิก ถ้าคุณบล็อกสมองไว้ว่าทำได้แค่สิบคุณจะได้แค่สิบ ถ้าคุณเปิดกระโหลกออกไปว่าคุณทำได้ Unlimited คุณก็จะได้ค่ะนะคะสำหรับวันนี้เนาะโอเคค่ะ นิบนิบนะคะสำหรับดวงมวลรวมเนาะใครอยากจะดูส่วนตัวนะทัก inbox มาเลยค่ะนะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า มาสเตอร์ฟ้าแปดแปดแปดยินดีเป็นที่ปรึกษาและให้คำปรึกษาที่ดีค่ะนะคะการงานการเงินความรักนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องข้อกฎหมายนะ เออทักมาค่ะสวัสดีค่ะ